เขาแต่งงานกับเธอโดยไม่รู้ว่าเธอเคยเป็นผู้ชายมาก่อน สายลมเย็นปะทะหน้าในยามเช้าที่เชียงใหม่ เสียงนกกระจิบร้องอยู่เหนือยอดไม้ไผ่หลังบ้าน กลิ่นดินชื้นลอยมาเมื่อฝนเมื่อคืนยังไม่ทันแห้ง ปั๊บยืนมองออกไปที่สวนหลังบ้าน เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ตั้งแต่ที่เขาแต่งงานกับมิมี่เมื่อเดือนก่อน ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบเกินไป เธอพูดจาหวานนุ่มนวลและยิ้มตลอดเวลา แต่มีบางสิ่งในดวงตาเธอที่เขาไม่เคยเข้าใจ มิมี่ไม่เคยให้เขาเข้าใกล้เวลาที่เธออาบน้ำ เธอล็อกประตูทุกครั้งแม้กระทั่งตอนแต่งตัว เขาไม่เคยเห็นเธอเปลือยเลยสักครั้งเดียว แม้แต่ในคืนแต่งงานเธอก็บอกว่าเธออาย เขายอมเพราะรัก แต่คำว่ารักเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสัย เมื่อเขาเจอรูปถ่ายเก่าในลิ้นชักใต้เตียง เด็กชายผมสั้นหน้าคล้ายมิมี่ในวัยเด็ก เขาใจเต้นแรงมือเริ่มสั่นเมื่อหยิบรูปใบนั้นขึ้นมา เธอไม่เคยเล่าเรื่องในอดีตให้เขาฟังเลย เขาเดินไปห้องครัวเจอเธอกำลังหั่นผักอยู่ มิมี่คนในรูปนี่ใครเหรอ เธอชะงักมีดในมือตกลงพื้น น้องชายฉันเอง เธอว่าเสียงสั่น แล้วทำไมไม่เคยพูดถึงเลยล่ะ เขาตายไปนานแล้ว ฉันไม่อยากพูดถึง ปั๊บพยักหน้าแต่หัวใจไม่เชื่อ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เสียงฝนเริ่มตกเบาๆเหมือนกระซิบเตือน เขาตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องเก็บของหลังบ้าน ที่นั่นเต็มไปด้วยกล่องเก่ากลิ่นฝุ่นฉุนจมูก เขาเปิดกล่องที่มีชื่อมิมี่เขียนไว้ด้วยลายมือวัด ภายในมีชุดนักเรียนหญิงเก่าๆรูปถ่ายอีกหลายใบ และเอกสารแผ่นหนึ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น มันคือเอกสารโรงพยาบาลระบุว่า การผ่าตัดแปลงเพศสำเร็จสมบูรณ์ ชื่อบนเอกสารคือณัฐพงษ์แสงสว่าง เขาทรุดตัวลงกับพื้นมือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เสียงประตูห้องเก็บของเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮะ มิมี่ยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเธอซีดเผือด เธอรู้แล้วสินะ น้ำเสียงเธอเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก เธอไม่ตอบแค่มองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ฉันรักเธอแต่เธอโกหก ฉันแค่กลัวว่าจะเสียเธอไป เขาสบตาเธอน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มิมี่เดินเข้ามาใกล้จับมือเขาไว้แน่น ฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกลวง แต่ฉันกลัวว่าความจริงจะทำลายทุกอย่าง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นข้างนอกฟ้าสว่างว่าเป็นเสี้ยววินาที เขาถอนมือออกจากเธอหัวใจสับสนวุ่นวาย ภาพงานแต่งลอยเข้ามาในหัว รอยยิ้มของเธอวันนั้นยังติดตาเขา แต่ตอนนี้มันเหมือนฝันร้ายที่ปลอมตัวมาเป็นความรัก มิมี่คุกเข่าลงร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันแค่อยากมีชีวิตใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ เขาหันหลังเดินออกจากห้องนั้นทิ้งเธอไว้ข้างหลัง เสียงสะอื้นยังคงตามมาในความมืด เขาเดินฝ่าฝนกลับเข้าบ้าน นั่งลงบนโซฟามองรูปแต่งงานที่วางอยู่บนชั้น รอยยิ้มของเธอยังดูสดใสแต่ตอนนี้เหมือนมีเงาแฝงอยู่ คำถามมากมายผุดขึ้นในหัว ถ้าเธอโกหกเรื่องนี้แล้วอะไรอีกที่เขายังไม่รู้ โทรศัพท์ของเขาสั่น เป็นข้อความจากเพื่อนชื่อเป เฮ้นายโอเคไหม ฉันมีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับมิมี่ หัวใจเขากระตุกอีกครั้ง เจอกันที่ร้านกาแฟเดิมพรุ่งนี้8 โมง เขาตอบตกลงทั้งที่ไม่แน่ใจว่าพร้อมจะฟังหรือยัง กลางดึกคืนนั้นเขานั่งมองฝนตกผ่านหน้าต่าง เสียงลมหวีดหวิวเหมือนเสียงร้องของใครบางคน เขารู้แล้วว่าความรักของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้คือ เรื่องของมิมี่นั้นลึกกว่าที่เขาคิดไว้มากนัก และความลับที่กำลังจะเปิดเผยอาจเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป เสียงระฆังวัดดังแว่วมาแต่เช้า กลิ่นควันธูปลอยตามลมเข้ามาในบ้านไม้หลังเก่า ปั๊บนั่งนิ่งอยู่ตรงโต๊ะอาหารมองถ้วยข้าวที่เย็นชืด มิมี่ไม่อยู่ตั้งแต่เมื่อคืน เขาไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูตอนเธอออกไป ไม่รู้ว่าเธอหนีหรือแค่หลบหน้า ใจเขายังเต้นแรงเหมือนเมื่อคืนยังไม่จบ เอกสารการผ่าตัดยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เขาเอาออกมาดูอีกครั้ง อ่านชื่อเดิมของเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก ณัฐพงษ์ แสงสว่าง ทุกอักษรเหมือนตอกย้ำว่าเขาถูกหลอกมาตลอด8 โมงเช้าแป๊กเขาเดินเข้าไปในร้านกาแฟไม้เก่าตรงมุมถนน กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ลอยปะทะจมูกทันที เป้นั่งรออยู่แล้วใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนไม่ได้นอน มานั่งก่อนนายต้องฟังฉันให้จบก่อนนะ ปั๊บไม่พูดอะไรนั่งลงช้าๆหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันเคยเจอมีมี่มาก่อนตอนที่เธอยังเป็นผู้ชาย เสียงเป้เบาลงแทบเป็นกระซิบ ปั๊บเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาเหมือนจะระเบิด หมายความว่าไง สมัยมัธยมเธอชื่อว่าออน เรียนโรงเรียนชายล้วนกับฉัน เสียงในร้านเงียบกริบเหลือแค่เสียงช้อนกระทบถ้วยเบา ฮ่าฮะ เธอเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่สุงสิงกับใคร วันหนึ่งเธอหายไปจากโรงเรียนไม่กลับมาอีกเลย ปั๊บนั่งฟังเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่ม2 ปีหลังจากนั้นฉันเห็นเธอใน Facebook เปลี่ยนชื่อเป็นมิมี่ หน้าเปลี่ยนหมดร่างกายก็เปลี่ยนไปแล้ว เป้ยื่นโทรศัพท์มาให้ดูภาพเก่า เด็กผู้ชายตัวเล็กใส่แว่นหน้าซีด ปั๊บจำดวงตานั้นได้ คือดวงตาเดียวกับที่เขาตกหลุมรัก เขากดริมฝีปากแน่นมือกำแน่นจนเล็บจิกเนื้อ นายจะทำยังไงเป้ถามเบา ฮ่าฮะ ปั๊บไม่ตอบลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเดินออกจากร้าน ลมเย็นกระแทกหน้าเหมือนตบสติกลับมา เขาควรโกรธควรเสียใจ แต่ลึกๆเขายังรักเธอ เขาเดินกลับบ้านอย่างไร้จุดหมาย บ้านเงียบผิดปกติประตูหลังเปิดแง้มไว้ กลิ่นดินเปียกโชยมาแรงกว่าทุกวัน เขาเดินเข้าไปในห้องนอนทุกอย่างอยู่ที่เดิม ยกเว้นตู้เสื้อผ้า ประตูตู้เปิดอยู่ภายในโล่งไม่มีเสื้อผ้าเหลือ มีมี่หนีไปแล้ว เขาทรุดลงบนเตียงหัวใจเหมือนถูกบีบ ใต้หมอนมีจดหมายแผ่นหนึ่ง เขาค่อยๆหยิบขึ้นมาเปิดอ่าน ปั๊บ ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกความจริง ฉันแค่กลัว กลัวว่านายจะเกลียดฉัน ฉันอยากใช้ชีวิตธรรมดาอยากเป็นคนที่ถูกรัก โดยไม่ต้องอธิบาย แต่ฉันรู้ความลับมันไม่มีวันอยู่ตลอดไป ฉันจะไปเพื่อให้นายไม่ต้องเจ็บปวดมากกว่านี้ อย่าโทษตัวเองเลยนะ ฉันรักนายมากจริงๆ น้ำตาเขาไหลเงียบ ฮ่าฮะ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากความโกรธความเจ็บหรือความรัก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทันทีหลังจากเขาอ่านจบ เบอร์แปลกไม่รู้จัก เขารับสายเสียงผู้หญิงพูดเบา ฮ่าฮะ คุณคือสามีของมีมี่ใช่ไหม เขาเงียบ ฉันชื่อแนนเป็นพี่สาวแท้ๆของมีมี่ หัวใจเขากระตุก มีมี่มาหาฉันเมื่อเช้านี้ร้องไห้หนักมาก เธอฝากของไว้กับฉันฝากให้คุณด้วย เธอบอกว่าถ้าเขาไม่กลับมาหาฉันในคืนนี้ ให้ส่งสิ่งนี้ไปให้ตำรวจ เสียงในสายสั่น คือกล่องเล็กๆในนั้นมีภาพถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ เสียงในสายขาดไปชั่วครู่ แล้วก็สมุดไดอารี่ของผู้ชายคนหนึ่งชื่อ เอกชัย ปั๊บขมวดคิ้วทันทีชื่อนั้นเขาไม่เคยได้ยิน เอกชัยคือใคร ฉันก็ไม่รู้แต่ในนั้นเขียนถึงมีมี่บ่อยมาก เหมือนเขาเคยมีความสัมพันธ์ลับกัน มือของเขาเย็นเฉียบ อะไรอีกที่เขายังไม่รู้ ผู้หญิงที่เขาแต่งงานด้วย คือใครกันแน่ เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง ลมหอบหนึ่งพัดกลิ่นไม้เปียกเข้ามาในห้อง ทุกอย่างเริ่มหมุนวนในหัว ความรักความลับความกลัว และตอนนี้อาจมีใครบางคนกำลังตามหามีมี่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพื่อรัก อาจเพื่อแก้แค้น หรือเพื่อฆ่าเธอให้ตายจากความลับนี้ตลอดไป เสียงลมแรงพัดผ่านต้นไม้จนใบไม้ไหวทั้งสวน ฝนยังตกไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืน ปั๊บยืนอยู่กลางห้องถือกล่องที่แนนส่งมาแน่นในมือ กล่องสีขาวเรียบไม่มีชื่อไม่มีรอยเปิด เขาค่อยๆแกะเทปกาวออกอย่างระวัง กลิ่นกระดาษเก่าและน้ำหอมจางๆลอยออกมา ภายในมีไดอารี่ปกหนังสีดำกับแฟลชไดรฟ์สีแดง และรูปถ่ายเก่าหลายใบที่ขอบเริ่มซีด ใบหนึ่งเป็นภาพมีมี่นั่งคู่กับชายแปลกหน้า ผู้ชายคนนั้นผิวคล้ำตาแข็งหน้าเรียบ ด้านหลังภาพมีลายมือเขียนว่า เอกชัย 2563 หัวใจปั๊บเต้นรัว เขาเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์ที่โต๊ะ หน้าจอขึ้นไฟล์วิดีโอชื่อเดียวกัน เอกชัย 01 เขากดเล่นภาพเริ่มสั่นเหมือนถ่ายจากมือถือ เสียงผู้ชายพูดเบา ฮ่าฮะ ฉันรู้ว่าแกหลอกฉันมีมี่ ฉันให้ทุกอย่างไปแต่แกกลับเลือกคนอื่น เสียงในคลิปดังขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้น ถ้าแกไม่กลับมาฉันจะทำให้ทุกคนรู้ความจริง ภาพในคลิปตัดเป็นใบหน้ามีมี่กำลังร้องไห้ เธอยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำมือปิดปากตัวเอง ปั๊บขนลุกวาบทั้งร่าง เขารีบกดหยุดหันไปหยิบไดอารี่ที่วางอยู่ข้างกล่อง เปิดหน้าแรกลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า ทุกอย่างเริ่มจากความรักแต่จบลงที่ความแค้น แต่ละหน้าเต็มไปด้วยถ้อยคำสับสนวงเวียนกับชื่อมีมี่ บางหน้าขีดฆ่าจนมองไม่เห็น บางหน้ามีแต่คำว่ากลับมาซ้ำไปซ้ำมา ปั๊บรู้ทันทีว่าเอกชัยไม่ใช่แค่คนรักเก่า เขาคือคนที่ยังไม่จบกับเธอ และอาจเป็นคนที่อันตรายที่สุดตอนนี้ โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมของแนน เขารีบกดรับ ปั๊บ ฉันคิดว่าเราถูกตาม เสียงแนนเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มีผู้ชายคนหนึ่งเดินวนหน้าบ้านฉันตั้งแต่เช้า เขาหน้าคล้ายคนในภาพถ่ายนั้น หัวใจปั๊บหล่นวูบ พี่อยู่กับมิมี่หรือเปล่า เปล่าเธอออกไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังไม่กลับมา ปั๊บหยิบกุญแจรถทันที ผมจะไปหาเดี๋ยวนี้ เขาขับรถฝ่าฝนบนถนนลื่น ใบปัดน้ำฝนเสียงดังเหมือนจะขาดทุกครั้งที่ปัด ในหัวเขามีแต่คำถาม ถ้าเอกชัยยังรักมีมี่ ทำไมถึงตามเธอเหมือนจะทำร้าย หรือเขารู้เรื่องการแต่งงาน แล้วกำลังจะเอาคืน บ้านแนนอยู่ท้ายซอยเงียบในหมู่บ้านเล็ก เขาจอดรถหน้าบ้านแล้วรีบวิ่งเข้าไป แนนเปิดประตูรออยู่ใบหน้าเธอซีดเผือด เขาเพิ่งไปเมื่อกี้เองเดินวนอยู่นานมาก มีมี่ล่ะ ยังไม่กลับแต่เธอทิ้งกระเป๋าไว้ แนนยื่นกระเป๋าถือใบเล็กให้ ปั๊บเปิดดูภายในมีแค่โทรศัพท์ที่ปิดเครื่อง กับกระดาษแผ่นเล็ก ฮ่าฮะ เป็นแผนที่วาดด้วยมือ จุดหมายคือกระท่อมไม้หลังเล็กบนดอยสุเทพ เขาจำได้ว่าเธอเคยพูดถึงที่นั่น มันเป็นที่ลับของฉันสมัยเด็กๆ เขาไม่รอช้ารีบออกจากบ้าน ฝนยังตกหนักเม็ดฝนกระทบกระจกจนมองไม่ชัด เขาขับรถขึ้นดอยเส้นทางคดเคี้ยว และลื่นเหมือนน้ำแข็ง จนถึงจุดที่รถขึ้นต่อไม่ได้ เขาจอดรถแล้ววิ่งฝ่าฝนขึ้นทางเดินแคบ เสียงน้ำไหลจากลำธารดังชัดข้างหู กลิ่นดินกลิ่นไม้และกลิ่นเปียกชื้นรุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ เขาเห็นกระท่อมอยู่ลิบๆท่ามกลางต้นไม้หนาแน่น แสงไฟจากด้านในสว่างริบหรี่ เขาเร่งฝีเท้าหัวใจเต้นแรง เมื่อถึงหน้ากระท่อมเขาเห็นรองเท้าหญิงวางอยู่หน้าประตู เขาเคาะประตูแรง3 ครั้ง ไม่มีเสียงตอบ เขาหยิบลูกบิดหมุนเบาๆประตูไม่ได้ล็อก ข้างในมืดสนิทมีเพียงแสงจากเทียนเล่มเดียว บนพื้นไม้มีมี่นั่งกอดเข่าตัวสั่น เสื้อผ้าเธอเปียกฝนติดทั่วตัว เธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาตามฉันมาแล้ว เธอกระซิบเสียงเบา เอกชัยอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าใครบางคนดังขึ้นด้านหลังกระท่อม ใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮะ และตอนนี้ ปั๊บรู้แล้วว่า เขาไม่ได้หนีจากความลับ แต่กำลังพาเธอหนีจากคนที่พร้อมฆ่าเธอเพื่อมัน ลมหนาวบนดอยพัดแรงจนเทียนเล่มเดียวแทบดับ เสียงฝีเท้าหนักๆย่ำใบไม้แห้งหลังบ้าน มีมี่เกาะแขนปั๊บแน่นตัวเธอสั่นเหมือนจะทรุด ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว เขาเอามือปิดปากเธอเบาๆสายตาจ้องไปที่หน้าต่าง เงาร่างสูงใหญ่เคลื่อนผ่านพุ่มไม้อย่างเงียบกริบ เสียงลมหายใจของใครบางคนดังชัดหลังผนังไม้ ปั๊บค่อยๆดึงมีมี่ไปหลบใต้โต๊ะเก่าในมุมกระท่อม พื้นไม้เย็นเฉียบและมีกลิ่นอับของเชื้อรา เสียงประตูหลังค่อยๆขยับเหมือนมีคนพยายามงัด เขาหยิบมีดปลายแหลมจากโต๊ะข้างหน้า มีมี่ส่ายหน้าน้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮะ ประตูเปิดพรวดเข้ามาอย่างแรงจนเทียนดับทันที ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งห้องเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้น มีมี่ออกมาเถอะฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก เสียงนั้นเสียงของเอกชัย นุ่มนวลแต่เยือกเย็น ราวกับคนที่ฝึกฝนการโกหกมาทั้งชีวิต ปั๊บกอดมีมี่ไว้แน่นหายใจช้า ฮ่าฮะ เงาร่างของเอกชัยเดินผ่านโต๊ะพิงกำแพงแล้วนั่งลง เขาเปิดไฟฉายบนโทรศัพท์สาดแสงไปทั่วห้อง เธอรู้ไหมว่าเธอฆ่าฉันไปตั้งแต่วันที่แต่งงาน ฉันเฝ้ารอ ฉันให้อภัย แต่เธอกลับเลือกคนอื่น เสียงเขาสั่นแต่ไม่ใช่เพราะร้องไห้ มันคือโกรธเกลียดและเสียสติ เขาล้วงอะไรบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อ เสียงคลิกดังขึ้น ปืน ปั๊บกดมีมี่ให้ก้มต่ำกว่าเดิมมือแน่นที่ด้ามมีด แต่ก่อนที่เอกชัยจะเดินมาอีกฝั่ง เสียงมือถือของเขาก็ดังขึ้น เขาหยิบออกมาดู หน้าจอสว่าง แนน เขาไม่รับแต่อ่านข้อความที่ขึ้นมาบนหน้าจอ ใจเขาชาแขนเกือบปล่อยมีดหล่น ข้อความนั้นเขียนว่า มีบางอย่างที่นายต้องรู้เกี่ยวกับมิมี่ เอกชัยไม่ใช่อดีตคนรัก เขาคือพ่อแท้ๆของเธอ โลกทั้งใบหยุดหมุน เขาหันไปมองมีมี่ในเงามืด เธอสบตาเขาน้ำตาไหลอีกครั้ง เธอพยักหน้าช้า ฮ่าฮะ ใช่ เสียงเธอเบาราวกับลมหายใจสุดท้าย เขาเป็นพ่อที่พยายามฆ่าฉันตั้งแต่รู้ว่าฉันแปลงเพศ เขาบอกว่าฉันคือความอัปยศของตระกูล ฉันหนีจากบ้านตอน17ไม่เคยกลับไปอีกเลย เสียงฝีเท้าหยุดตรงหน้าโต๊ะ มิมี่ฉันให้น้ำหนักความหวังและอนาคตแก่เธอ แล้วเธอกลับเอามันไปให้คนอื่น เสียงเขาสั่น หนักแน่น ปั๊บรู้แล้วว่าเอกชัยไม่ได้มาเพราะความรัก เขามาเพราะความแค้นแบบเลือดข้น เธอแต่งกับผู้ชายโดยไม่บอกความจริง แบบนั้นมันหลอกลวงมันผิดศีลธรรม ฉันต้องแก้ไขมันด้วยตัวเอง ปั๊บลุกขึ้นทันทีพุ่งออกจากใต้โต๊ะ เขาฟันแขนเอกชัยด้วยมีดปืนกระเด็นตกพื้น เอกชัยร้องลั่นถอยหลังชนกำแพง มิมี่รีบวิ่งไปหยิบปืนขึ้นมือเธอสั่นหนัก เธอเล็งไปที่เขาดวงตาเปียกชื้นเต็มไปด้วยฝันร้าย พ่อไม่ใช่คนอีกแล้ว พ่อกลายเป็นสัตว์ เสียงเธอสั่นแต่น้ำหนักแน่น พ่อฆ่าความเป็นลูกในตัวหนูมานานแล้ว เอกชัยยิ้มเยาะเลือดไหลจากแขนเขาเป็นทาง ยิงเลยสิ ถ้าเธอกล้าพอ มือเธอสั่นหนักขึ้นอีก ปั๊บเดินเข้ามาช้าๆเอื้อมแต่มือเธอ อย่าให้มันจบแบบนั้นเลย เธอหนีมาเพราะอยากมีชีวิตใหม่ไม่ใช่เหรอ เธอมองหน้าเขาน้ำตาร่วงอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆวางปืนลงบนพื้น เสียงลมหายใจเอกชัยดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ แต่ไม่มีใครพูดอะไรอีก มีแต่เสียงฝนที่เริ่มสากลายเป็นฝอยเบา และในห้องไม้เก่าๆบนนั้น เรื่องราวของความลับครอบครัวหนึ่งได้ถูกเปิดเผย แต่ปั๊บยังรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ เพราะก่อนที่แนนจะส่งข้อความสุดท้าย เธอพิมพ์ต่ออีกหนึ่งบรรทัด ที่ทำให้ทุกอย่างในหัวป้าปั่นป่วนกว่าเดิม และมีมี่ก็ไม่เคยเกิดจากแม่คนเดียวกับเอกชัย ความจริงคือเธออาจไม่ใช่ลูกของเขาเลย